สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ สมเด็จมหารัฐสภาธิการธิบดีควรโซดารี ประธานสภาแห่งชาติราชอาณาจักรกัมพูชา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐบาลไทย ในโอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎร ว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัฒน์สุขนันท์เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและนายฮุนซาเรือน เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรกัมพูชาประจำประเทศไทย ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ประเทศไทยและราชอาณาจักรกัมพูชามีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งในระดับพระประมุขและระดับรัฐบาล รวมทั้งผู้นำรัฐบาลทั้งสองฝ่ายมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมีการแลกเปลี่ยนการเยือนในระดับสูง และมีการดำเนินการในความร่วมมือที่สำคัญด้านต่างๆ ที่ดำเนินไปด้วยความราบรื่นและแนบแน่น ปัจจุบันราชอาณาจักรกัมพูชามีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ พระประมุของค์ปัจจุบันคือสมเด็จพระบาทสมเด็จบรมนาถนโรดมสีหมุนี และมีสมเด็จมหาบวรธิบดีฮุนมาเนตเป็นนายกรัฐมนตรี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางซีบีเดอกาติเยดีฟ เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเบลเยียมประจำประเทศไทย ซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้ง เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นายเบอร์นัววองกาแปลคู่สมรสร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชวงเวียนเทพสตรีอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีในการวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีถวายราชสักการะเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่สามเสด็จพระราชสมภพเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด สิริพระชนมพรรษา ห้าสิบหก พรรษา เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าปราสาททองกับพระนางสิริธิดาเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด แห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อความผาสุกของประชาชนและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ โดยเฉพาะการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศที่ทรงติดต่อด้านการค้าและการทูตกับนานาประเทศ ทำให้ได้รับวิทยาการสมัยใหม่มาพัฒนาประเทศชาติ
องคมนตรีตรวจเยี่ยมพื้นที่โครงการตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วยและโครงการป่าเปียกตามรอยพระยุคลบาทในโอกาสครบ ห้าสิบ ปีต้นมะม่วงทรงปลูก วันนี้ที่วัดไร่มะม่วงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานเปิดงานฉลองต้นมะม่วงในหลวงทรงปลูกครบ ห้าสิบ ปีซึ่งจัดขึ้นเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรบ้านดอนขุนห้วยและทรงปลูกต้นมะม่วงพันอกร่องทองเป็นที่ระลึกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พร้อมกับพระราชทานชื่อวัดใหม่ว่าวัดไร่มะม่วงโอกาสนี้เป็นประธานพิธีหล่อพระพุทธอัมพวารีศรีนวมหามงคลบพิตรและทอดผ้าป่าโครงการป่าเปียกตามรอยเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นไปตรวจเยี่ยมโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูแหล่งน้ำสนับสนุนพื้นที่โครงการตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วยสระเก็บน้ำข้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนขุนห้วยปัจจุบันได้ดำเนินงานเพิ่มน้ำต้นทุนโครงการดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อจัดสรรที่ทำกินบริเวณบ้านดอนขุนห้วยให้แก่ราษฎรนิคมสร้างตนเองเขื่อนเพชรที่ประสบปัญหาที่ทำกินไม่เพียงพอ
องคมนตรีไปติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ วันนี้ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนายจรัญธดากนสูตรองคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปติดตามการดำเนินงานโครงการซึ่งในจังหวัดบึงกาฬมีโครงการสนองพระราชดำริรวม ยี่สิบแปด โครงการสำหรับโครงการอ่างเก็บน้ำบึงโขงหลงอันเนื่องมาจากพระราชดำริเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้กรมชลประทานก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเพื่อนำน้ำจากบึงโขงหลงไปพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สามารถส่งน้ำช่วยเหลือราษฎรในอำเภอบึงโขงหลงและสามตำบลในอำเภอเซกาได้เพียงพอปัจจุบันมีโครงการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำบึงโขงหลงและพัฒนาอาชีพประชาชนตำบลบึงโขงหลงซึ่งต่อยอดจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในการพัฒนาพื้นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำพัฒนาโครงสร้างของโครงการจำนวนสี่โครงการเพื่อเพิ่มพื้นที่ชลประทานหนึ่งร้อยหกสิบห้าไร่เพิ่มประสิทธิภาพในการส่งน้ำและกักเก็บน้ำมีประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์ สองพันสิบเอ็ด ครัวเรือนมีระยะเวลาดำเนินงานประมาณสามปี
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติและการประชุมติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งหลวงจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานในพิธีปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ แปลงสาธิตศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งหลวงอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อสืบสานพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอดงานด้านการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยมูลนิธิโครงการหลวงมีเป้าหมายเพื่อสร้างหมวกสีเขียวปกคลุมพื้นที่ภูเขาซึ่งการจัดกิจกรรมปลูกป่าครั้งนี้จัดขึ้นพร้อมกันในพื้นที่โครงการหลวงทั้ง สามสิบแปด แห่ง จากนั้นไปติดตามความก้าวหน้าของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งหลวงซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อแก้ปัญหาการปลูกฝิ่นและพระราชทานแนวทางโครงการหลวงโมเดลส่งเสริมการปลูกพืชอื่นทำให้ชนเผ่าปากาเกยอและม้งมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นปัจจุบันเกษตรกร สี่ร้อยสี่สิบห้า คนมีรายได้ตลอดทั้งปีนอกจากนี้ยังส่งเสริมงานพืชอินทรีย์ไม้ดอกไม้ผลรวม เก้า หมู่บ้านกว่า ห้าพันเจ็ดร้อย คนนับเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ประสบผลสำเร็จในการสร้างอาชีพที่มั่นคงเป็นแหล่งผลิตผักเมืองหนาวที่ได้รับความนิยม
คณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขในพื้นที่จังหวัดตาก วันนี้ที่เรือนจำอำเภอแม่สอดจังหวัดตากคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยพลอากาศเอกสมคิดสุขบางไปตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ซึ่งควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกินสิบปีมีผู้ต้องขังชายหญิงแปดร้อยเก้าสิบสองคนเป็นผู้ต้องขังต่างด้าวสามร้อยห้าสิบแปดคนมีอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำเจ็ดสิบห้าคนเรือนจำได้รับพระราชทานเครื่องมือทางการแพทย์สิบห้ารายการอาทิเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจชนิดอัตโนมัติยูนิตทำฟันมีการคัดกรองโรคต่างๆและตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ซิฟิลิสส่วนผู้ต้องขังหญิงได้รับการคัดกรองมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูกด้านสุขภาพจิตพบผู้ต้องขังมีปัญหาสุขภาพจิต ยี่สิบสอง คนมีการพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังด้วยอาชีวบำบัดและศาสนบำบัด ในช่วงบ่ายไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลแม่สอดซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายในการตรวจสุขภาพในเรือนจำและรับผู้ต้องขังป่วยไปรักษาต่อโดยแยกจากผู้ป่วยทั่วไปมีบริการตรวจรักษาด้วยระบบ telemedicine สามารถรับการวินิจฉัยและตรวจรักษาจากแพทย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในปีนี้รับผู้ต้องขังป่วยเข้ารับการรักษาแบบไปกลับ สามร้อยสี่สิบเก้า ครั้งและแบบนอนพัก ห้าสิบสอง ครั้ง
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเทิดพระเกียรติด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
สมเด็จพระนารายณ์มหาราชพระมหากษัตริย์ลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด แห่งกรุงศรีอยุธยาเป็นพระราชโอรสในพระเจ้าปราสาททองและพระราชมารดาเป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ทรงครองราชย์ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นยุคที่กรุงศรีอยุธยารุ่งเรืองอย่างมาก มีเหตุการณ์ที่บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์มากมายอาทิในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเมืองละโวขึ้นเป็นราชธานีแห่งที่สอง ปัจจุบันคือจังหวัดลพบุรี โดยมีพระราชกระแสให้สร้างพระราชวังมีป้อมปราการเป็นแนวป้องกันอย่างมั่นคงและเสด็จพระราชดำเนินไปประทับที่เมืองละโว แปดถึงเก้า เดือนต่อปี ทรงส่งเสริมด้านการค้าขายกับต่างชาติ อาทิ จีน อินเดีย ฮอลันดา อังกฤษ อิหร่าน และญี่ปุ่น ทำให้กรุงศรีอยุธยาเป็นอีกหนึ่งศูนย์กลางแลกเปลี่ยนการค้าระดับนานาชาติ การที่มีชาวต่างชาติเดินทางเข้ามามาก ทั้งพ่อค้าและบาทหลวงที่เข้ามาเผยแผ่คริสตศาสนา ทำให้บทบาทของชาวต่างชาติมีมากขึ้น โดยเฉพาะเจ้าพระยาวิชัยเยนหรือคอนสแตนตินฟอลคอน ชาวกรีกที่ได้เข้ารับราชการในราชสำนัก นอกจากนั้นชาวต่างชาติได้นำวิทยาการและเทคโนโลยีเข้ามาทำให้เกิดประโยชน์แก่ราชอาณาจักร ทั้งการสร้างป้อมปืน ดาราศาสตร์ และการแพทย์แบบตะวันตก ด้านการเจริญพระราชไมตรีกับต่างประเทศ มีพระราชกระแสให้คณะราชทูตเชิญพระราชสารไปเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆ เช่น ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นรัชสมัยของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชยังสนพระราชหฤทัยด้านวรรณกรรม ซึ่งพระองค์ทรงเป็นกวีด้วย โดยทรงพระราชนิพนธ์สมุทโคตคำฉันท์ช่วงที่สอง ซึ่งมีทั้งหมดสามช่วง เป็นวรรณกรรมที่ไพเราะในบทพรรณนาต่างๆ และเป็นแบบฉบับในการแต่งฉันของวรรณคดียุคหลัง และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระโหราธิบดีหรือพระมหาราชครูแต่งหนังสือจินดามณีขึ้นเป็นตำราเรียน ซึ่งเป็นตำราเรียนของราชอาณาจักรเล่มแรก สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเสด็จสวรรคต ณ พระที่นั่งสุทธาสวรรค์ ในพระราชวังเมืองละโว เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด พระชนมพรรษา ห้าสิบหก พรรษา มีพระราชธิดาพระองค์เดียวคือ กรมหลวงโยธาเทพ เมื่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเสด็จสวรรคต ในรัชสมัยต่อๆมา ไม่มีพระมหากษัตริย์พระองค์ใดเสด็จพระราชดำเนินไปประทับที่พระราชวังเมืองละโวอีก จนกระทั่งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ครั้นถึงรัชสมัยรัชกาลที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะพระราชวังเมืองละโว และพระราชทานนามพระราชวังว่า พระนารายณ์ราชนิเวศ ซึ่งปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ ทางกรมศิลปากรจัดแสดงประวัติศาสตร์เมืองลพบุรี จากพระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณ รัฐบาลจึงจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชขึ้นที่จังหวัดลพบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเก้า ประดิษฐานอยู่กลางวงเวียนเทพสตรี เป็นพระบรมรูปปั้นทรงยืนบนแท่นฐานสี่เหลี่ยม หล่อด้วยทองสำริด ทรงเครื่องฉลองพระองค์เต็มยศ สวมพระพิชัยมงกุฎ พระหัตถ์ขวาทรงพระแสงดาบ โดยประกอบพิธีเปิดเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยเก้า ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเสด็จพระราชสมภพของพระองค์ ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีมีการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ณบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีเพื่อเทิดพระเกียรติด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนรีนาถ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนรีนาถวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระกุศลผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณธนสรอมาตยกุลดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ